พ่อจ๋าแม่จ๋านี่ถึงกับบอกว่าตอนนี้สะบัดเสือกันแล้วนะครับผมกำลังจะรอดูว่าเฮ้ยลูกฟิลมายังอะลูกฟิลมายังเอ้ยได้ชมกันอย่างแน่นอนในช่วงนี้นะครับคุยแซ่บๆครับ
อย่างที่เราได้บอกกันไปนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราได้รับเกียรติครับกับหนึ่งศิลปินนะครับเรียกได้ว่าเป็นพระเอกที่หลายๆ คนรู้จักเป็นอย่างดีนะครับผ่านงานบันเทิง ผ่านงานละครมาหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับผมแต่แน่นอนครับ บทบาทที่ทำให้เรารู้จักกับเขาคนนี้นะครับนั่นก็คือการเป็นพระเอกละครจักรจักรวงวงนั่นเองนะครับและวันนี้ครับพลิกผันตัวเองนะครับมาอีกหนึ่งบทบาทกับการเป็นศิลปินลูกทุ่งนะครับผมขอต้อนรับครับสำหรับพระเอกดาวรุ่งนะครับขวัญใจพ่อยกแม่ยกเหมือนกันเลยนะครับฟิวส์ กิติกรคร
สัวัสดีครับ
บสวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ
สวัสดีครับโอ้ทักทายคุณผู้ชมครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ฟิวทักทายคุณผู้ชมกันก่อนเลย
ครับผม
ครับ ทักทายคุณผู้ชมอีกรอบ
สวัสดีอีกรอบฮะสวัสดีครับผมแสดงว่าเมื่อกี้สวัสดีไปกล้องไม่เห็นนะฮะ
ใช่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 
นี่
ครับ
นี่แหละตัวเป็นไปเลยคุณผู้ชม
ตัวเป็นๆเลยหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้ชื่ออีกชื่อหนึ่ง
ครับผม
มาเป็นชื่อนี้ได้อย่างไรตอนแรกชื่ออะไรเอ่ย
ตอนแรกชื่อฟิวกิติวงศ์นะครับแต่ต้องขออภัยก่อนนะครับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะชินกับการชื่อเก่านะ
ครับ
ชื่อ
ครับฟิวกิ
อืม
เก่า
ติวงศ์นะครับตอนนี้มีโอกาสเข้ามาในวงการเพลงนะครับก็ถือโอกาสไปดูดวงนิดนึง
ใช่ใช่ อืม
ให้เหมาะกับดวงในด้านวงการเพลงก็เลยเปลี่ยนนิดหน่อยครับเป็นชื่อฟิวกิติกรครับ
ครับ แต่ก็ยังเป็นฟิลคนเดิมนั่นแหละ
ฟิวส์ กิติกร
ใช่เปลี่ยนนิดเดียวเองครับ
นะครับผมนี่แต่ขอย้อนถึงความรู้จักกับคุณฟิลหน่อยละกันนะฮะหลายคนก็แบบว่ารู้อยู่แล้วแล้วก็เห็นตามทีวีอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
เล่นหนังตั้งแต่วงมาก่อนคือเริ่มต้นจากการเข้าวงการนี่คือเป็นนักแสดงมาก่อนเลย
ใช่ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะมาทำงานเพลงเนี่ยนะครับก็ผ่านผลงานละครทางช่องเจ็ดสีมาก่อนนะครับก็จะเป็นละครจากจักรวงศ์
ครับ อ่า อืม
ตอนเช้าเสาร์อาทิตย์นะฮะ
ครับผม
เอาตั้งแต่เรื่องแรกเลยไหม
เรื่องแรกเลยนะครับตั้งแต่เรื่องแรกเลยที่ฟิลเล่นกันมาคือ
เรื่องแรกเลย ครับ
ครับเรื่องแรกนี่ก็คือเรื่องตุ๊กตาทองนี่
เรื่อง โอ้โ
ครับ
เป็นผลงานแรกเลยครับเรื่องที่2ก็ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงครับ
ห นี่จำได้ไหมเราดูตลอดเลย
ใช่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 
ส่วนเรื่องที่3ก็ชัยเชษฐ์ เรื่องที่4นะครับจันทร์สุริยคาตครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสมาได้เล่นละครภาคค่ำนะครับ
อืม
สิงห์รถบรรทุกครับทางช่องเจ็ดสี
นี่ ช่อง
นี่
รับบทเป็นแก้วกระเวกเป็นนักร้องลูกทุ่งนั่นเอง
เจ็ดสี
นี่ นี่คือถือว่าทำให้แบบว่าคุณวิวแบบชอบหรือว่าหลงรักในผลงานเพลงลูกทุ่งเลยหรือเปล่าพอเล่นละคร
ครับ
พอเล่นละครเรื่องนี้
แบบ ลักษณะแบบนี้
จริงๆการชอบเพลงลูกทุ่งเนี่ยรู้สึกว่าชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อ่า
มันซึมซับมาตั้งแต่เด็กคือฟิลเป็นคนพิษณุโลกนะครับเป็นคนต่างจังหวัดแล้วก็
ครับ
ครับ
ตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ ที่บ้านเนี่ยก็จะมีงานวัด
อืม
อือฮึ
งานวัดก็จะมีพวกวงดนตรีมีลิเก
อือฮึ
อืม
มีพวก หนังกลางแปลงอะไรเงี้ยแต่ว่าฟิลเนี่ยจะเลือกไปดูที่วงดนตรีลูกทุ่ง
ครับ
อือฮึ
เป็นคนที่ชอบฟังเพลงลูกทุ่งมากๆแล้วก็พ่อแม่ก็เป็นคนที่ชอบแต่เช้าจะเปิดละ
อืม อืม
ก่อนไปโรงเรียนนี่เปิดเพลงลูกทุ่งเราก็ฟังตั้งแต่เด็ก โตมามันก็เลยเป็นการซึมซับมาตั้งแต่เด็กแล้วก็รู้สึกชอบ
แล้ว เวลาออกงานอีเวนต์ต่างๆนะครับตอนที่ยังคงเล่นละครอยู่เวลาไปออกงานอีเวนต์เนี่ย
ครับ ครับ
ฟิวส์ กิติกรก็เอาบทเพลงลูกทุ่งเนี่ยไปร้องตามงานต่างๆด้วย
อันนี้ใช่เลยครับหลายๆท่านเนี่ย
อืม
ครับ
อาจจะยังไม่ทราบแต่ว่าแฟนคลับฟิวกิติวงศ์หรือก็
อืม
อือฮึ
แฟนๆที่ไปชมฟิวหน้าเวที
ครับ
ก็จะรู้ว่าทุกๆครั้งที่ฟิวไปโชว์ตัวเนี่ยก็จะนำแต่เพลงลูกทุ่งไปร้องทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับ
ทุกที่เลยนะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสนะครับที่ได้ไปร้องเพลงตามวงดนตรีต่างๆนะ
ใช่ครับผม ครับ ครับ
อ๋อ
ครับโหเยอะนะ
ต้องถามก่อนว่าใครเป็นคนชักนำให้เข้าสู่วงการลูกทุ่งก่อน
อืม
วงการลูกทุ่งนี่รู้สึกว่าจะเป็นการที่เราโชว์ตัวมากกว่า
ครับ
โชว์ตัว เรามาสายลูกทุ่งเลยอะฮะชอบคืออย่างที่บอกว่าเราชอบมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
อา
อืม
ชอบมาตั้งแต่เด็กพอเราไปทำงานปุ๊บเราร้องลูกทุ่ง
อืม
มันก็ซึมซับมาเรื่อยๆ
ครับ
ส่วนการที่เข้ามาในวงการลูกทุ่งเนี่ยน่าจะเป็นพี่นางสิริพรอำไพพงศ์
อืม
นี่กำลังจะบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยได้มีโอกาสได้เดิน
ใช่
ร่วมงาน
สายอยู่ในวงดนตรีนะครับของพี่นาง
ใช่ครับ พี่นางสิริพรอำไพพงศ์มีพี่กุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญ
ครับ
อันนี้คือสองท่านนี้เลย
เป็นไงบ้างกับการได้ร่วมงานกับแม่นางสิริพรอำไพพงศ์ครับ
เออๆ
อันนี้คือจะแยกกับพี่กุ้งเลยนะฮะพี่นางนี้จะเป็นสายหมอลำ
ครับ
อืม
จะเป็นสายทางด้านอีสาน
ใช่ๆ
เวลาขึ้นเนี่ยคนอีสานก็จะสนุกสนานมากๆก็จะได้ทั้งได้ในด้านของการที่เป็นหมอลำเต้นๆมานิดนึง
อือฮึ
เออ
เด้ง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 อ่ะ
และถนัดเหรอแล้วถนัดเหรอเพราะปกติเราก็เห็นแต่บอกว่าแบบร้องแต่เพลงแบบ หวานๆอะไรอย่างงี้เปล่าหรือว่าสนุกๆเปล่าแนวไหน
ปกติชอบแนวสนุกอยู่แล้ว
เหรอ
แนวสนุกแนวว่าเดินนางเด้อเดินนางเด้อ
เขาสนุกนะเนี่ยจริงๆเขาสนุกเขาสนุกแต่ว่าบางทีภาพลักษณ์อาจจะออกมาแบบว่ามาดพระเอกไง
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ฮะ
แต่คือเป็นคนอยู่พิษณุโลกอย่างเงี้ยแล้วพอไปร้องกับพี่นางอย่างเงี้ยเพลงก็ต้องแบบเป็นแนวแบบเพลงแบบ
ครับ
อีสานไหม
อีสานหรือเปล่า
แต่ไม่รู้เป็นไรนะครับผมเป็นคนที่ชอบแนวอีสานชอบเพลงแนวอีสาน
โอ
เออ้
มันเลยมันชอบแล้วเราฟังนะฮะ
เอ๊ บอกว่าชอบแนวอีสานเนี่ยหวานจงหวานใจอยู่อีสานหรือ
เฮ้ยคุณไปโยงอย่างนั้นได้ยัง
เอ้
เปล่า
ย
ไงคุณโยงอย่างนั้นได้อย่างไรเอ้ย
เออ
ยังครับยัง
ยัง
ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลา
หัวใจยังว่าง
นาน
<laughs> อ่ะแล้วบอกว่ามีอีกเวทีหนึ่งก็คือเวทีของพี่กุ้ง
เข้าทางเลย
<laughs>
คือแตกต่างกันยังไงฮะ
อันนี้แตกต่างตรงที่เวทีพี่กุ้งเนี่ยเป็นเวทีลิเก
อืม อา
อันนี้ก็จะมีความเป็นไทยเยอะขึ้นนิดหน่อย
ครับ
คือแต่งตัวลิเกเลยเพราะเคยเห็นฟิวกิติกรแต่งตัวลิเกด้วย
ใช่ใช่ฮะอันนี้ก็เป็นความใฝ่ฝันที่ชอบเหมือนแต่เด็กเหมือนกัน
อืม อือฮึ
เวทีลิเกนี่ก็มีโอกาสได้เล่นลิเกพี่กุ้งก็สอนเกี่ยวกับเรื่องร้องลิเกบ้างนิดหน่อยรำลิเกนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับก็
ครับ อืม ได้ไหมนิ้วได้ไหมอ่อนไหมตอนนี้อ่อนไหม
ได้ไหม
นิ้วนี่อาจจะได้นิดๆนะฮะ
นะได้
อาๆๆๆ
ลิเกนี่บางทีเขาบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องมาต้องอ่อนมากแต่
อยู่ มันต้องอ่อนมาก
ครับผม
ว่ามาอยู่ที่ข้อหักข้ออะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ว่า
อ๋อ
หักเอาอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ครับ
น้องเน่งน้องเน่งน้องน้องแกลก
อันนี้โนราแล้วฮะ
อ๋อโนราเหรอครับ <laughs> อ๋อนี่โนราแล้ว
เอออันนั้นไม่ใช่ลิเก เพราะยกไม่ยกก็เยอะเลยดิพอไปเล่นอย่างเงี้ย
โอ้โหเยอะมากใช่ไหม
ก็น่าจะได้มาจากลิเกนะฮะ
<chuckles>
แต่ไปเวทีลิเกนี่สุดยอดจริงๆนะฮะ
ใช่ไหม
ครับ
วันหลังไปกันบ้างไหม
ไป
ไปครับ
<laughs>
<chuckles> ไม่ได้ <laughs>
ไปครับกำลังจะถามอยู่พอดีจริงๆไม่ต้องถามก็ได้นะครับกำลังจะตะล่อมตะล่อมอยู่นะครับ
ครับ ก็ดีแฟนๆน่ารักครับ
ดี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 
ไหนลองพูดร้องลิเกสิครับคุณเต้ครับบอกว่าจะไปลิเกเนี่ย
ลองขึ้นต้นไง
<laughs>
ผมเลยเดี๋ยวผมไม่เป็นอ่ะ
อันนี้ผมอาจจะช่วยพี่ไม่ได้
เอาเป็นว่า
เออไม่ว่ากันว่ากัน
ได้มีโอกาสร่วมงานกับ
อืม
พี่นางสิริพรอำไพ
ครับ
ครับ
พงศ์พี่กุ้งสุธิราชนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างพี่นางแล้วก็พี่กุ้งได้สอนอะไรที่เป็นเทคนิคหรือว่าอะไรที่นำเอามาใช้กับวงการลูกทุ่งบ้างครับ
ครับ
มีครับพี่นางนี่จะสอนในเรื่องของการ หน้าเวทีการ entertain
อืม ครับ
ในเรื่องของการร้องเพลง
อือฮึ
ลูกเอื้อนลูกคอนะฮะ
อืม
อืม
ส่วนพี่กุ้งนี่ก็สอนคล้ายๆกันแต่ว่าจะมาทางด้านของการเป็นหวานๆนิดหน่อย
อือฮึ
พี่กุ้งนี่เขาจะมาสายหวาน
ใช่ก็
ลิเก
นี่แสดงว่าได้ครบรถเลยนะเนี่ย
ได้ลิเกด้วย
เออนั่นแหละเสน่ห์แต่ละที่ก็แตกต่างกันไป
ใช่ครับ
อ่า
นะครับเรามาพูดถึงพอเราเนี่ยสะสมประสบการณ์หลายๆอย่างแล้วทีนี้เข้าสู่ในเรื่องของวงการลูกทุ่งอย่างเต็มตัว
ครับ ครับ
เข้าค่ายกันอย่างเต็มตัว
ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยเป็นนักร้องลูกทุ่งอย่างเต็มตัวนี่ตอนนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ
ตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าต้องขอบคุณ บ้านไทยลูกทุ่งมากๆเลยนะครับเพราะ
ครับ
อืม
ว่าปกติโชว์ตัวเนี่ยก็จะเอาลูกทุ่งไปร้องแต่ว่าไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะมาได้แจ้งเกิดในวงการเพลงลูกทุ่ง
อือฮึ
อืม
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับทางบ้านไทยลูกทุ่งแล้วก็ขอบคุณพี่ใหม่ผู้บริหารค่ายไทยลูกทุ่งมากๆเลยที่ให้
ครับ อือฮึ
อืม
โอกาสฟิวกิติกรนะฮะได้มาร่วมทำเพลงลูกทุ่งแล้วก็แจ้งเกิด ในสายลูกทุ่งในครั้งนี้นะฮะ
อืม
ครับผม
แสดงว่าตอนนี้นะครับฟิวกิติกรเนี่ยก้าวมาอยู่กับวงการลูกทุ่งนะครับกับการทำเพลงในสังกัดค่ายบ้านไทยลูกทุ่งนะครับซึ่งค่ายนี้นะครับหลายๆคนก็รู้จักศิลปินนะครับที่แจ้งเกิดกับค่ายนี้หลายๆท่านแล้วนะครับไม่ว่าจะ
ครับ ครับ บ้านไทยลูกทุ่ง ครับ ครับ
อืม
เป็นน้องก้าวเฉลิมชัยและก็น้องนัทพันนิพาดาราพรด้วยตอนนี้ฟิวกิติกรก็มาร่วมเสริมทัพนะครับกับ
ครับ ครับ
อืม
การที่จะนำเอาบทเพลงลูกทุ่งไทยก้าวสู่ระดับโลกกันด้วย
ใช่แล้วนะครับผมและตอนนี้มีผลงานเพลงที่จะมาแนะนำนั่นก็คือเพลงอะไรครับคุณเฟรม
ครับผม ตอนนี้มี2ผลงานเพลงนะครับเพลงแรกก็คือนัดมาเจอหรือนัดมาจิ้มนะฮะ
ครับ อืม
แล้วสรุปว่ายังไงล่ะครับเจอบทสรุปแล้วยังครับ
เจอแล้วครับ
เฮ้ยจริงเหรอฮะแต่
<laughs> จากที่เราค้นหากันมานานนะฮะ
เดี๋ยวก่อนผมอันนี้คือไม่ได้ฟังผิดเจอกับ จีจี
ไม้จิ้มฟันนะครับคุณไม้จิ้มฟันนะครับ
ไม่จิ้มปะไม่คือ เพลงนี้เราบอกไว้ก่อนว่าเพลงนี้มีโอกาสได้พบกับอาจารย์เพลงท่านหนึ่งอาจารย์
ยังไงฮะ
อืม
บอยเขมราช
อ่า
อ้าวพี่บอยโอเค
อาจารย์ที่แต่งเพลงขอใจแลกเบอร์โทร
อ่
อืม
พอดีได้พูดคุยกับท่านนะฮะ
า
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่าแต่งเพลงให้เพลงหนึ่ง
อือฮึ
ท่านบอกว่าเพลงนี้ต้องเป็นเพลงนี้เลยเหมาะกับฟิลเพลงจิ้ม
จิ้ม
อืม
เราก็คิดว่าเอ๊ะจิ้มนี่มันสั้นไปไหมฮะอะไร
มันสั้นไปใช่
อือฮึ
อย่างเงี้ย
ไหม
อ๋อเอาแค่สั้นๆเหรอตอนแรกแค่นั้นเองเหรอ
อาจารย์ จิ้มอย่างเดียว
เหรอ
จิ้มอย่างเดียว
แล้วคุณจะจิ้ม
อ่ะ <laughs> จิ้มอะไร
<laughs> หมายถึงว่าในเนื้อเพลง
อ๋อ
อ๋อในเนื้อเพลง
ใช่
คือยังไงมันยังไงมันถึงต้องจิ้ม
มันเนื้อหาของบทเพลงนี้นะครับนัดมาเจอ
ครับ
อืม
หรือนัดมาจิ้มเนี่ย
อืมอืม
เนื้อหามันเป็นยังไง
เรื่องของเรื่องมันเป็นที่แบบว่าวัยรุ่น2คน
อือฮึ
อืม
คบกัน
ครับ
งอนกันนะฮะงอนกันไม่ถูกกันแล้วมีวันหนึ่งนัดมาเจอกันเพื่อที่จะเคลียร์ปัญหาที่มันค้างคาใจที่ทะเลาะกันไป
ครับ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อืม
แต่พอนัดมา ดันอีกฝ่ายหนึ่งผู้หญิงเนี่ย
อืม
ก็นั่งจิ้มแต่โทรศัพท์นั่งแชท
อ๋อนั่งคุยไลน์นั่งเล่นอินสตา
อ๋อ
ใช่
แกรม
ก็เลยเกิดมาเป็นเพลงผู้ชายตัดพ้อ
อ๋อ
ว่านัดมาเจอหรือนัดมาจิ้ม
อ๋อ
เอ้ยแล้ว
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นี่ถ้าเกิดไม่ได้ฟิลกิน มาผมไม่คิด
ต้องให้มาสรุปที่นี่ใช่ไหมฮะ
ทำไม ไม่ได้ฟิวส์ กิติกรมาร้องเพลงนี้ทำไมครับเต้วัชสันจะเอาเพลงนี้ไปร้องเหรอครับ
ไม่ใช่ผมก็จินตนาการว่าสรุปเขาจิ้มอะไร
หมายถึงจิ้มเนี่ยคือจิ้มโทรศัพท์นะครับ
ผมว่า จิ้มโทรศัพท์
เออ
คือจิ้มโทรศัพท์
เป็นอย่างงี้ อืม
เรียกได้ว่าเพลงนี้เป็นแนวฟิวส์
ใช่
กิติกรเลยหรือเปล่า
เรียกว่าเป็นแนวฟิวส์ กิติกรเลยเพราะว่าปกติร้องเพลงโชว์ตัวนี้ต้องเป็นเพลงแนวสนุกสนานเลย
เวลาโชว์ตัวในแต่ละครั้งแต่ละรอบนะครับ
ครับ
อืม
ผมจะต้อง เด้งเขาเรียกว่าเป็นฟิวจอมเด้งต้องเด้งให้กับ
จริง นั่นเลยเหรอ
คุณผู้ชมได้ดูกันทุกๆงานเลยถ้าเกิดเวทีไหนนะครับ
อือฮึ
ฟิวส์ กิติกรไม่เด้งนะครับผมเวทีนั้นนะครับเขาไม่ให้ฟิวส์ กิติกรกลับบ้านครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อย่าไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึงขนาดนั้นเอาแค่พอเหมาะพอครับเอาพอเหมาะพอ
นี่แต่ว่าทุกงานเนี่ยคนก็ต้องให้เด้งหน้าเวทีใช่ไหมมันเป็นความสนุกสนานกัน
แหม ก็คือแบบว่าเวลาเราไปโชว์ตัวเนี่ยเราก็จะร้องเพลงแล้วก็
อืม
มันจะมีแฟนคลับ FC นะฮะถ่ายคลิปไปลง
อืม
Facebook Instagram อะไรอย่างนี้
ครับผม
อืม
แล้วทีนี้พอไปตามเวทีเนี่ยแฟนๆเขาเห็นกัน
อืม
อืม
พอเราไม่ได้เด้งเนี่ยมันก็รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปไงใช่เขาก็เลย
ใช่ตัวปลอมหรือเปล่า
อืม
ขอกัน
วะอะไรอย่างงี้นะเลยต้องเด้งกันทุกๆงาน
ใช่ฮะ
แล้ว
เลย
ใช่
ข่าวนะครับผมมักจะออกลีลาท่าทางของฟิวส์ กิติกรเวลาเด้งนะครับ
จริงเหรอครับ เออ
<laughs>
วันนี้เราควรจะได้เห็นการเด้ง
<laughs>
นี่คุณเป็นแฟนคลับฟิวส์ กิติกรหรือเปล่าฮะ
แต่ละภาพนะครับออกมานี่
ไม่รู้
โอ้ย
ครับ
สุดยอดไปเลยนะครับอ่ะ
แล้วมีอีกเพลงหนึ่งไหมอะตอนนี้ที่เรา
อีกเพลงหนึ่งเป็นซิงเกิลที่2นะครับ
ครับผม
ออกมาแล้วยัง
ชื่อว่าโอ้โหมันเด้งๆจิ้มๆเพลงเด้งฮะอันนี้เพลงเด้ง
อันนี้เนี่ยแน่นอนเลยอันนี้
นี่เด้ง
เพลงเด้ง
นี่เด้งของแท้เลย
แน่นอน
ใช่
อันนี้ก็คือชื่อสั้นๆเหมือนกันใช่ไหมครับชื่อว่าเด้งแค่นั้นเหรอครับ
เพลงนี้ ใช่เพลง ใช่ครับเพลงนี้เพลงชื่อสั้นๆเลยครับเพราะเพลงนี้น่าจะเหมาะกับเทศกาล
ครับ อืม
ช่วงนี้เป็นเทศกาลปีใหม่เทศกาลสังสรรค์ความสนุกสนาน
อือฮึ
เราก็เลยเกิดความคิดมาว่าเพลงนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับช่วงนี้
อืม
อืม
เพลงเด้งแล้วก็ชวนทุกคนมาเต้นมาสนุกมาเด้งกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
คือเวลาร้องเพลงสนุกๆเนี่ย
ครับ
เด้งเนี่ยคือท่าเต้นที่สำคัญมากในการเต้น
มาก
มีความจริงๆแล้วทุกคนแหละ
อืม
ครับ
สามารถเด้งได้เด้งตามจังหวะไปได้ไม่เฉพาะศิลปินนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ อืม
ครับ
คุณผู้ชมดูเราอยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้ก็เด้งไปพร้อมๆกันได้
อืม เด้งตอนที่เราคุยเนี่ยเหรอครับ
แน่นอน
ทำไมต้องเด้งตอนที่เราคุยเพราะอะไร เดี๋ยวค่อยเด้งได้ไหมเก็บเอวไว้ก่อนเออแล้วเคย
<laughs> ได้
อ่า
กลับไปแล้วเคยปวดเอวบ้างไหมครับเด้งเยอะขนาดนี้
<laughs> ใครเด้งครับ
เวลาคุณเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับคุณแบบ
เวลาหมายถึงว่าคุณเวลาคุณเต้นหน้าเวทีเนี่ย
อ๋อ คือเด้งท่าอะไรครับถึงปวดเอวขนาดนั้นฮะ
ไม่ บางทีมันออกลีลาอะไรเยอะอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่คือเขาบอกว่าเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยนานๆออกครั้งหนึ่งมันก็จะ
เออ
อ๋อ
ปวดเป็นธรรมดาแต่เขาเนี่ยออกหลายครั้งแล้ว
ใช่ คือเราต้องฝึกเด้งบ่อยๆครับใช่ครับ
อ๋ออย่างงี้นี่เองไม่น่าล่ะผมนานๆเด้งทีเอวเคล็ดทุกครั้งเลย
ไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมทำงานนะฮะ
เออจริง
แหมคุณต้องไปออกกำลังกายบ่อยๆนะครับเราจะได้ไม่ปวดเมื่อยกันนะครับอ่ะ
เออๆๆได้ๆๆ
ครับ
ทีนี้มาพูดถึงนะครับแฟนคลับกันบ้างดีกว่านะครับจริงๆ
ๆนี่
ครับ
แล้วอย่างที่รู้กันว่านอกเหนือจากการเป็นนักร้องตอนนี้แล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็ยังเป็นพระเอกและตอน
อืม
ครับ
นี้ก็ยังคงมีงานละครที่เข้ามา
เยอะ
อย่างต่อเนื่องเลย ก็ต้องมีแฟนคลับเยอะเป็นธรรมดานะครับ
ใช่ครับ
ครับ
กับการร้องเพลงแฟนคลับ
อืม
อืม
ว่าอย่างไรกันบ้าง เพราะจริงๆแล้วเราเนี่ยมีแฟนคลับของการเป็น
มีฐานอยู่แล้ว
พระเอก
ไปละคร
อืม
เป็นละครอยู่แล้ว
ใช่ไหมฮะ
แล้วพอเรามาร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยแฟนคลับว่ายังไงบ้างครับ
อืม
อันนี้แฟนๆถามมากันเยอะมากนะครับว่า
อา
มาเป็นศิลปินแล้วเนี่ยจะทิ้งผลงานในการละครหรือเปล่าในการเล่นละครหรือเปล่านะฮะ
อืม อืม ครับผม
บอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าเราไม่ทิ้ง
อืม
เพราะว่าละครนี้เราก็ทำไปด้วยแล้วก็เรื่องเพลงน่ะเราก็ทำควบคู่กันไป
ก็คือยังอยู่ในวงการนั่นแหละ
ใช่เรายังเล่นละครเหมือนเดิมครับ
ครับผม
นะครับก็ถือได้ว่าตอบชัดเจนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่านอกเหนือจากงานเพลงนะครับฟิวส์
ครับ
กิติกรก็ยังคงทำงานละครปกตินะครับเหมือนที่แฟนคลับแฟนเพลงคุ้นเคยเป็นอย่างดีด้วยนะครับ
ครับ
ใช่แล้วนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเพลงที่จะมาโปรโมตแล้วก็เพลงที่จะมาโชว์ให้พวกเราได้ชมกันในวันนี้มีเพลงอะไรบ้างครับเนี่ย
ครับ วันเพลงแรกนะครับจะเป็นเพลงนัดมาเจอหรือนัดมาจิ้มนะครับแล้วก็
อือฮึ อา
ซิงเกิลที่2เพลงเด้งครับผม
ครับ อืม 2เพลงเลย
วันนี้ มีให้แฟนๆรายการ คู่แมนแฮนด์แซ่บได้ชมมาอย่างแน่นอนนะ
คู่แมนแฮนด์แซ่บ ครับผมเดี๋ยวเตรียมตัวเด้งกันได้เลยสลัดผ้าถุงกันอย่างเต็มที่
นะครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับเราพูดกันหอมปากหอมคอแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาพร้อมกับคุยแซ่บๆโชว์แซ่บๆสินะครับโชว์แซ่บๆ2ซิงเกิลของฟิวส์
โชว์แล้วครับ
กิติกรนะครับกับบ้านไทยลูกทุ่งนั่นเองช่วงนี้ทิ้งท้ายกันด้วย1ผลงานเพลงคุณภาพนี้ครับ
น้ำตาหน้าจอของน้องหลินมาสเตอร์คีย์แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเด้งกันกับโชว์แซ่บๆของฟิลกันครับ